ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ แปดร้อยเจ็ด ผู้ที่ดีดพิณไพเราะไม่ใช่คนดี สาม เยี่ยนอ๋องสูดลมหายใจเข้าลึกจากนั้นจึงเอ่ยเว่ยเอ๋อกับจะย่งเอ๋ออายุยังน้อย เว่ยจวินมั่วหันไปมองเซียวเชียนเวียนและเซียวเชียนจะย่งพลางเอ่ยขึ้นว่าอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีถือว่าไม่น้อยแล้วเยี่ยนอ๋องได้ยินแล้วโมโหเป็นอย่างมากขบฟันแน่นพลางเอ่ยอย่าเลอะเลือนแซงทำเป็นไม่เข้าใจเจตนาของข้าข้าต้องการให้เจ้านำกองทัพทหารออกรบเจ้ากล้าขัดคำสั่งหรือ สีหน้าของเว่ยจวินมั่วยังคงนิ่งเฉยไม่ไหวติงแม้แต่นิดเดียวกระหม่อมคิดว่าเสด็จลุงมีกิจธุระอย่างอื่นให้กระหม่อมไปจัดการเสียอีก เยี่ยนอ๋องสบถเสียงในลำคอเบาๆข้ายังมีธุระใดให้เจ้าจัดการอีก เจ้าจงไปยึดชิงโจวตามคำสั่งข้าแต่โดยดีข้าเพิ่งจะเลื่อนตำแหน่งเจ้าเป็นรองหัวหน้าแม่ทัพ ดังนั้นเจ้าควรต้องขยันให้มากขึ้นหน่อยเอาแต่หลบอยู่ในจวนใช้ชีวิตไปวันๆเช่นนี้ใช้ได้เสียที่ไหนกันหลานชายของเขาคนนี้อย่างอื่นถือว่าดีหมดยกเว้นเรื่องเดียวคือไม่มีความทะเยอทะยานก้าวหน้าเลยแม้แต่น้อยบางครั้งการที่ฉลาดมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีเสียทีเดียวไม่ว่าเรื่องใดก็สามารถอ่านได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จะคว้าสิ่งไหนก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นจึงทำให้คนเหล่านี้ไม่สนใจสิ่งใดทั้งนั้นเยี่ยนอ๋องก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งจึงทนเห็นหลานชายเอื่อยเฉื่อยเช่นนี้ไม่ได้ เนียนหยวนที่นั่งอยู่ข้างๆกลับหัวเราะเบาๆพลางเอ่ยว่าคุณชายเว่ยหมายถึงหนิงอ๋องหรือ เว่ยจวินมั่วไม่ได้เอ่ยอันใดเพียงจ้องมองเยี่ยนอ๋องอย่างเงียบๆเท่านั้นเยี่ยนอ๋องหลุบตาลงต่ำนิ่งเงียบเนิ่นนานจึงค่อยกัดฟันเอ่ยทางฝั่งหนิงอ๋องข้ามีแผนในใจอยู่แล้ว เสด็จลุงจะไปด้วยตนเองหรือเพราะนอกจากพระองค์แล้วไม่มีใครในโยโจสามารถโน้มน้าวหนิงอ๋องได้อีกแล้วเวลาเช่นนี้แน่นอนว่าเยี่ยนอ๋องไม่สามารถออกห่างจากโยโจได้เยี่ยนอ๋องฉุนเฉียวเป็นอย่างมากแล้วเจ้าสามารถโน้มน้าวเจ้าสิบเจ็ดได้หรืออย่างไรกันเว่ยจวินมั่วนิ่งเงียบไม่เอ่ยวาจาแต่สีหน้ากลับแสดงออกถึงความคิดอย่างชัดเจน เยี่ยนอ๋องรู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมาก เขาหวังดีอยากให้เว่ยจวินมั่วมีความดีความชอบด้านการรบแต่เว่ยจวินมั่วกลับเอาแต่หนีอยู่ร่ำไปและถึงแม้เขาจะเกลี้ยกล่อมหนิงหนิงจอนสำเร็จได้ทว่าความดีความชอบจะเทียบเท่ากับการยึดชิงโจวได้อย่างไร ในกองทัพทหารความดีความชอบในการรบถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว ราวกับว่าเซียวเชียนจะย่งไม่สังเกตเห็นความกลัดกลุ้มใจของเสด็จพ่ออย่างไรอย่างนั้นเขายิ้มกว้างพลางเอ่ยเสด็จพ่อ ในเมื่อท่านพี่ไม่ยอมไป เช่นนั้นลูกก็ไปได้แล้วใช่หรือไม่ เสด็จพ่อวางใจเถิดลูกจะไม่ทำให้เสด็จพ่อขายหน้าอย่างแน่นอน ออกไปเสียเยี่ยนอ๋องเอ่ยด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวออกไปให้หมดนี่แหละ เรื่องนี้ข้าจะต้องไตร่ตรองใหม่ พะยะค่ะเสด็จพ่อเซียวเชียนจะย่องยักไหล่เบาๆพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่ายอย่างไรเสียวันข้างหน้าโอกาสที่จะได้สู้รบนั้นยังมีอีกมากมายเขาไม่รีบร้อนเพียงแต่ว่าทั้งๆที่ท่านพี่ไม่อยากไปรบเหตุใดเสด็จพ่อยังดันทุรังจะให้ท่านพี่ไปให้ได้รู้ทั้งรู้ว่าท่านพี่ของเขาหัวแข็งและดื้อรั้นแต่เสด็จพ่อยังพยายามจะโน้มน้าวเขาไม่ยอมเลิกดูเหมือนว่าเสด็จพ่อของเขาก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้ว พะยะค่ะเสด็จพ่อลูกขอทูลลา อาตมาขอตัวแล้ว พวกเจ้าสองคนอยู่ต่อเยี่ยนอ๋องเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือก ทั้งสองหยุดฝีเท้าลงพลางหันมาสบตากันด้วยความแปลกใจจากนั้นจึงหมุนตัวเดินกลับเข้ามาใหม่ เมื่อห้องหนังสือเหลือพวกเขาเพียงสามคน เยี่ยนอ๋องก็จ้องมองไปที่เว่ยจวินมั่วตาเขม็งผ่านไปครู่ใหญ่จึงค่อยถอนลมหายใจออกมาเอ่ยขึ้นว่าเอ่ยมาว่าเจ้าคิดจะทำอันใด เว่ยจวินมั่วนิ่งเงียบไม่ตอบอันใดหนานกงมั่วจึงยิ้มพลางถามเสด็จลุงหมายถึงอันใดหรือเพคะ เยี่ยนอ๋องจ้องนางตาเขม็งพลางเอ่ยเจ้าไม่ต้องช่วยพูดแทนเขาเหตุใดถึงไม่ยอมไปชิงโจว เพราะสีโจวสำคัญกว่าเว่ยจวินมั่วเอ่ยขึ้นหากหนิงอ๋องออกทัพตามคำสั่งฮ่องเต้โยโจก็จะถูกโจมตีขนาบจากสองฝั่งทันทีอีกอย่างกำลังการรบของกองกำลังไท่หนิงในสีโจก็ไม่ได้แพ้โยโจเลยและหากว่าหนิงอ๋องทำการกบฏสำหรับโยโจแล้วถือเป็นเรื่ององค์เลวร้ายเป็นอย่างมากเยี่ยนอ๋องหัวเราะเยาะในลำคอเบาๆพลางเอ่ยเจ้าคิดว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เจ้าสิบเจ็ดจะร่วมมือกับเซียวเชียนเยี่ย ยามนี้มีจวนเยี่ยนอ๋องขวางอยู่ข้างหน้าไม่มีทางที่เซียวเชียนเยี่ยจะแตะต้องหนิงอ๋องอยู่แล้ว แต่หากว่าจวนเยี่ยนอ๋องพ่ายแพ้ จวนหนิงอ๋องก็จะกลายเป็นรายต่อไปทันที ถึงแม้แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังถือว่าอันตรายอยู่ดีเว่ยจวินมั่วเอ่ยทั้งที่ไม่เงยหน้าขึ้นมองเสียด้วยซ้ำตราบใดที่มีผลประโยชน์มากพอหนิงอ๋องจะไม่หวั่นไหวได้อย่างไรกัน ยกตัวอย่างเช่นเยี่ยนอ๋องเลิกคิ้วด้วยความสงสัย หนานกงมั่วยิ้มพร้อมกับเอ่ยว่า ยกตัวอย่างเช่นหากไม่โค่นล้มราชสำนักราชบัลลังก์ก็จะไม่เปลี่ยนแปลง เยี่ยนอ๋องเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเห็นเจ้าสิบเจ็ดโง่เขลาหรืออย่างไรกัน ถึงได้คิดว่าเขาจะเชื่อวาจาของฮ่องเต้คำสัญญาของฮ่องเต้เชื่อถือได้หรือหากวาจาของฮ่องเต้สามารถเชื่อได้ว่าจะมีผลตลอดไป ในประวัติศาสตร์ก็คงจะไม่มีตระกูลสูงศักดิ์มากมายถูกลงโทษประหารเจ็ดชั่วโคตรหรอก จริงอยู่ที่ว่าวาจาของฮ่องเต้นั้นหนักแน่นมิแปรผัน แต่หากมีความจำเป็นฮ่องเต้ก็พลิกหน้าเร็วยิ่งกว่าพลิกหนังสือเสียด้วยซ้ำ หนานกงมั่วจึงเอ่ยแต่ทว่าใต้หล้านี้ก็มีคนมากมายที่เชื่อวาจานั้นมิใช่หรือเพคะ เยี่ยนอ๋องจ้องมองทั้งสองอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพยักหน้าเบาๆเอ่ยข้าเข้าใจแล้วพวกเจ้าทั้งสองต่างก็อยากไปที่สีโจวใช่หรือไม่ หนานกงมั่วยิ้มกว้างพลางเอ่ยตอบกลับเสด็จลุงทรงพระปรีชายิ่งนัก ปรีชาบ้าบออันใดกันเยี่ยนอ๋องสบถด่าพลางส่งเสียงหือเบาๆจากนั้นจึงชี้ไปยังทั้งสองพลางเอ่ยเจ้าข้าให้ทหารและมากับเจ้าแต่เจ้ากลับไม่ดูแลดีๆส่วนเจ้า ลูกสองคนเพิ่งจะครบเดือนแต่เจ้ากลับวิ่งเต้นไปทั่วเป็นอันใดกันทหารของข้าร้อนจนลวกมือพวกเจ้าหรืออย่างไรกันหนานกงมั่วตอบกลับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเสด็จลุงเอ๋ยเช่นนี้ก็ไม่ถูกนะเพคะจวินมั่วทำไปก็เพราะต้องการจะแบ่งเบาความวิตกกังวลของเสด็จลุงทางฝั่งชิงโจวใครจะไปรบแทนก็ย่อมได้แต่สำหรับสีโจวนอกจากจวินมั่วแล้วเสด็จลุงสามารถหาคนที่เหมาะสมกว่าเขาได้จริงๆหรือ เยี่ยนอ๋องเอ่ยอันใดไม่ออกไปชั่วขณะจ้องมองทั้งสองเนิ่นนานจึงค่อยถอนลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่จากนั้นก็โบกมือด้วยความรำคาญใจเอ่ยออกไปได้แล้ว หากพวกเจ้าเกลี้ยกล่อมเจ้าสิบเจ็ดไม่สำเร็จก็ไม่ต้องกลับมาทั้งคู่ หนานกงมั่วเลิกคิ้วขึ้นสูงพลางหัวเราะออกมาเบาๆขอบคุณเสด็จลุงเพคะ ขณะที่จ้องมองแผ่นหลังทั้งสองที่ค่อยๆหายลับไปจากประตูสีหน้าฉุนเฉียวของเยี่ยนอ๋องก็ค่อยๆลดลงอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าสง่างามค่อยๆปรากฏสีหน้าที่เย็นเยือกผ่านไปครู่ใหญ่จึงค่อยถอนลมหายใจออกมาพลางเอ่ยแบ่งเบาความวิตกกังวลอันใดกันก็แค่ก็แค่ไม่เชื่อใจข้าเท่านั้นข้าดูเหมือน การที่เว่ยจวินมั่วออกตัวขอไปที่สีโจวด้วยตนเองเท่ากับว่าเขาไม่ต้องนำกองทัพทหารไปสู้รบ ทว่าอำนาจทหารก็ไม่ได้ส่งมอบออกไปได้อย่างง่ายดายเหมือนเช่นที่คิดไว้ในเมื่อเยี่ยนอ๋องตัดสินใจลงเรือลำเดียวกับเว่ยจวินมั่วแล้วแม้เว่ยจวินมั่วจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ที่สีโจวก็ตามแต่ตำแหน่งหน้าที่รองหัวหน้าแม่ทัพในกองทัพก็ยังต้องดำรงต่อไปในระหว่างที่เว่ยจวินมั่วไม่อยู่แล้วกองทัพจะทำเช่นไรนั้นยามนี้หนานกงชวี่ที่กำลังรักษาการอยู่ที่กำแพงเมืองไม่ค่อยราบรื่นมิใช่หรือและเขาเองก็เป็นพี่ชายของซิงเฉิงจวินจู้อีกด้วยระหว่างนี้ก็ให้เขามาทำหน้าที่แทนไปก่อนก็แล้วกัน ภายใต้สายตาเย้ยหยันของคุณชายฉังเฟิงคุณชายเว่ยที่ใบหน้าหล่อเหลาคมคายและเย็นชาก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางไกลกับหนานกงมั่ว สีโจวมิใช่สถานที่ที่น่าไปแต่อย่างใดถึงแม้ความสัมพันธ์ระหว่างเยี่ยนอ๋องและหนิงอ๋องจะดีมาโดยตลอดก็ตาม แต่เห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์เช่นนี้ไม่ได้มั่นคงและแน่นแฟ้นเฉกเช่นฉีอ๋องที่เป็นพี่น้องร่วมมารดายามนี้เยี่ยนอ๋องได้ประกาศความประสงค์ออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาได้หันหลังให้กับราชสำนักแล้วหนิงอ๋องกลับไม่ได้แสดงจุดยืนแต่อย่างใดการไม่แสดงจุดยืนออกมาอย่างชัดเจนหมายความว่าเขาเป็นกลางไม่เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และในขณะเดียวกันก็หมายความว่าจุดยืนของเขานั้นสามารถผันแปรได้ตลอดเวลา ในบรรดาโอรสของฮ่องเต้พระองค์ก่อนหนิงอ๋องถือว่าอายุน้อยที่สุดหากเทียบกับเว่ยจวินมั่วอายุเขายังน้อยกว่าเว่ยจวินมั่วหนึ่งปีเสียด้วยซ้ำแต่เขาก็เหมือนเช่นเยี่ยนอ๋องแต่งงานตั้งแต่อายุสิบหกและขึ้นรับตำแหน่งผู้บัญชาการสามกองกำลังรักษาการไท่หนิงท่ามกลางเหล่าบรรดาเจ้าเมืองต่างๆเขาเองก็ถือว่าเป็นบุคคลเก่งกาจไม่น้อยนั่นหมายความว่าคนธรรมดาไม่สามารถจะสยบเขาได้อย่างแน่นอนอย่าว่าแต่จะควบคุมเขาเลยแม้แต่คิดที่จะโน้มน้าวก็ต้องดูว่าเขาให้โอกาสโน้มน้าวหรือไม่ ดังนั้นเยี่ยนอ๋องจึงได้มีความคิดจะเดินทางไปยังสีโจวด้วยตัวเอง เมื่อได้ยินว่าเว่ยจวินมั่วจะออกเดินทางไกลนอกจากองค์หญิงฉางผิงที่รู้สึกเป็นห่วงกังวลแล้วคนอื่นๆไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะไม่ว่าจะเป็นวรยุทธ์ของเว่ยจวินมั่วหรือหนานกงมั่วต่างก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่เป็นรองใครไม่ว่าทั้งสองจะโน้มน้าวหนิงอ๋องสำเร็จหรือไม่อย่างน้อยๆหากพวกเขาต้องการจะกลับก็ย่อมไม่มีใครขวางทางพวกเขาได้อย่างแน่นอน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่แปดร้อยแปดบาทใจเจ้าของร้าน หนึ่ง คุณชายเซียวสามได้ยินข่าวแล้วก็รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากน่าเสียดาย ข้าเองก็ไม่ได้เจอเสด็จอาหนิงอ๋องมาหลายปีแล้วเช่นกันแต่เพียงไม่นานเขาก็กลับมาตื่นเต้นอีกครั้งเสด็จพ่ออนุญาตให้ข้าติดตามคุณชายใหญ่หนานกงไปชิงโจว ดังนั้นครั้งนี้ข้าเลยไม่ได้ติดตามท่านพี่และพี่สะใภ้แล้วท่านพี่วางใจเถิดเสด็จอาสิบเจ็ดถือว่าเป็นคนที่ไม่เลวทีเดียวจะต้องเจรจาสำเร็จอย่างแน่นอน เซียวเชียนชื่อได้ยินแล้วจึงผลักน้องชายออกพลางเอ่ยอย่าไปฟังเขาพูดจาไร้สาระท่านพี่ระหว่างเดินทางพวกท่านต้องระวังตัวด้วย นิสัยใจคอของเสด็จอาสิบเจ็ดค่อนข้างแปลกประหลาดแต่เซียวเชียนชื่อจ้องมองลูกพี่ลูกน้องชายอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงหันไปมองพี่สะใภ้พวกท่านคงจะไม่มีปัญหาอันใด หนานกงมั่วค่อนข้างแปลกใจในตัวหนิงอ๋องผู้นี้เป็นอย่างมากเซียวเชียนจะย่องรู้สึกว่าเขาเจรจาง่ายแต่เซียวเชียนชื่อกลับรู้สึกว่าเขานิสัยแปลกประหลาดหากเปรียบเทียบคำบอกเล่าทั้งสองแล้วหนานกงมั่วรู้สึกว่าวาจาของเซียวเชียนชื่อน่าเชื่อถือมากกว่า คุณชายเสียนเกอที่อยู่ข้างๆหาวด้วยความเกียจคร้านจากนั้นพลันเอ่ยหนิงอ๋องนะข้าเคยพบหน้ามาสองหน คุณชายเสียนเกอคิดว่าหนิงอ๋องเป็นคนอย่างไรเซียวเชียนชื่อถามด้วยความอยากรู้ คุณชายเสียนเกอตอบกลับอย่างใจเย็นดีดพิณได้ไม่เลวทีเดียว ฉินจือสวี่ได้ยินก็ยิ้มพลางเอ่ยพิณคือเครื่องดนตรีระดับสูง หากเอ่ยเช่นนี้หมายความว่าหนิงอ๋องเป็นยอดวีรบุรุษใช่หรือไม่ เฮ้อเฮ้อคุณชายเสียนเกอหัวเราะออกมาเบาๆจากนั้นจึงรีตาลงพลางหันไปถามคุณชายใหญ่ฉินคุณชายฉิน ท่านว่าข้าเป็นยอดวีรบุรุษหรือไม่ แม้ชื่อเสียงเรียงนามของคุณชายเสียนเกอจะเลื่องลือไปทั่วล่าแต่ก็ยังไม่นับว่าเป็นยอดวีรบุรุษอย่างแท้จริงทว่าคุณชายเสียนเกอที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นทั้งแพทย์ยอดฝีมือและยอดนักดีดพิณในเวลาเดียวกัน เห็นได้ชัดว่าการดูคนนั้นไม่ควรดูแค่ฝีมือดีดพิณแน่นอนว่าหลักการข้อนี้นำไปใช้กับไต้ซือเนียนหยวนได้ด้วยทักษะการดีดพิณและความสามารถของไต้ซือเนียนหยวนนั้นไม่ธรรมดาเวลาลงมือทำอันใดขึ้นมาก็หนักแน่นเด็ดเดี่ยวไร้ซึ่งความปราณีใดๆคุณชายเสียนเกอสรุปอย่างใจเย็นผู้ที่ชอบดีดพิณนั้นมักจะเป็นยอดวีรบุรุษแต่ผู้ที่มีฝีมือดีดพิณล้วนเป็นคนไม่ดีทั้งสิ้น ทุกคนต่างพากันเงียบไปหมด คุณชายเสียนเกอเรื่องเช่นนี้ท่านรู้เองก็พอแล้วอีกอย่างอย่าใช้ตนเป็นที่ตั้งแล้วไปตัดสินผู้อื่นใต้หล้านี้ยังมียอดวีรบุรุษอีกตั้งมากมายที่ดีดพิณได้ยอดเยี่ยม ผู้ใดเล่าคุณชายเสียนเกอเลิกคิ้วขึ้นสูง อืมทุกคนต่างก็พากันคิดกันแต่แล้วกลับได้ยินเพียงเสียงถอนหายใจออกมาเท่านั้น เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดผู้ที่มีฝีมือดีดพิณล้วนเป็นคนไม่ดีทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุตรหรือกองทัพทหารล้วนมีคนช่วยแบ่งเบาภาระทั้งสิ้นพวกหนานกงมั่วสองสามีภรรยาจึงสามารถเก็บข้าวของสัมภาระเดินทางจากโยโจไปยังสีโจได้อย่างราบรื่นซิงเว่ยและหลิวหันที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บรวมไปถึงองครักษ์ก็ได้ติดตามไปอย่างลับๆด้วย เขตปกครองของหนิงอ๋องอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกของโยโจสีโจเป็นพื้นที่ห่างไกลที่แห้งแล้งและทุรกันดารมาตั้งแต่สมัยโบราณพื้นที่เขตชายแดนที่ติดกับเป่ยหยวนนั้นค่อนข้างลำบาก แต่หากเลยไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็จะพบกลุ่มชนเผ่าหุยหูเพื่อไม่ให้ชนเผ่ามาบุกรุกนอกจากสีโจจะมีธรรมชาติคอยปกป้องอยู่แล้วสีโจยังมีทหารเฝ้าระวังค่อนข้างแน่นหนากำลังการรบและกองทหารก็ไม่ได้แพ้โยโจเลยแม้แต่น้อย หนานกงมั่วนั้นออกไปสู้รบครั้งล่าสุดก็เป็นเมื่อหลายเดือนก่อน ดังนั้นแม้การเดินทางไปยังสีโจในครั้งนี้จะมีเรื่องสำคัญต้องทำทว่าหนานกงมั่วก็ยังรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก การออกเดินทางกันสี่คนถือว่าไม่ได้รีบร้อนแต่อย่างใดทุกคนกำลังขี่ม้ามุ่งหน้าไปยังสีโจด้วยความเร็วที่ไม่ช้าและไม่เร็วจนเกินไปการเดินทางครั้งนี้ดูไม่เหมือนนอว่ากำลังจะไปโน้มน้าวหนิงอ๋องแต่อย่างใดเหมือนเป็นการท่องเที่ยวตามเทือกเขาและแม่น้ำลำธารเสียมากกว่าหลิวหันเห็นแล้วก็รู้สึกร้อนใจเป็นอย่างมากจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามจวินจูเราเดินทางกันช้าเพียงนี้จะไม่มีปัญหาแน่หรือ หนานกงมั่วไม่เข้าใจมีปัญหาอันใดกัน หลิวหันลูบจมูกเบาๆพลางเอ่ยตอบเรากำลังจะไปหาหนิงอ๋องไม่ใช่หรือเจ้ากะ หนานกงมั่วได้ยินแล้วก็ยิ้มตะหยีพลางเอ่ยหนิงอ๋องก็อยู่ที่สีโจไม่ได้หนีไปไหนเสียหน่อย ทว่าบางทีเวลานี้หนิงอ๋องอาจจะถูกเซียวเชียนเย่เกลี้ยกล่อมสำเร็จแล้วก็เป็นได้ในระหว่างที่พวกเขายังเดินทางไม่ถึงสีโจทางฝั่งหนิงอ๋องอาจจะเคลื่อนทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนานกงมั่วจึงยิ้มพลางเอ่ยวางใจเถิดหนิงอ๋องไม่มีทางรีบร้อนเพียงนั้นอย่างแน่นอน มิเช่นนั้นเขาคงจะไม่สามารถปกครองอยู่ที่สีโจได้นานหลายปีทั้งที่อายุน้อยเช่นนี้จวนเยี่ยนอ๋องสู้รบกับเซียวเชียนเชียนมาหลายครั้งท้ายที่สุดเขาก็จะตัดสินใจได้ว่าควรจะเดิมพันข้างใคร หลิวหันคล้ายจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีทำได้เพียงพยักหน้าเบาๆและไม่ได้เอ่ยอันใดอีกในเมื่อคุณชายและจวินจูมีแผนในใจแล้วพวกนางที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็ไม่ควรถามลึกไปกว่านี้ หนานกงมั่วหันกลับไปมองเว่ยจวินมั่วพลางเอ่ยท่านว่าคนของเซียวเชียนเย่จะสามารถเกลี้ยกล่อมหนิงอ๋องได้สำเร็จหรือไม่ คุณชายเว่ยนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงส่ายหน้าเบาๆหนานกงมั่วเองก็ครุ่นคิดพลางลูบคางอย่างช้าๆจากนั้นก็ยิ้มตาหยีพลางเอ่ยข้าอยากรู้เสียจริงว่าเซียวเชียนเย่จะเสนอเงื่อนไขใดให้หนิงอ๋อง ไม่ว่าจะเสนอเงื่อนไขอันใดก็ไม่มีทางสำเร็จอย่างแน่นอนเว่ยจวินมั่วเอ่ยขึ้นอย่างใจเย็น เหมือนที่ท่านหลอกลวงชนเผ่าหวาล่านะหรือหนานกงมั่วถามขึ้นพลางหัวเราะเสียงเบา ไม่ใช่การหลอกลวงคือการแลกเปลี่ยนต่างหากคุณชายเว่ยเอ่ยด้วยสีหน้านิ่งสงบไม่มีอาการร้อนตัวเลยแม้แต่น้อย ก็ได้ข้อแลกเปลี่ยนก็ข้อแลกเปลี่ยนหนานกงมั่วยักไหล่เบาๆถึงแม้จะไม่รู้ว่าข้อแลกเปลี่ยนนี้จะสำเร็จเมื่อใดก็ตามเพราะอย่างไรเสียชนเผ่าวาล่าที่เคยแทงข้างหลังเป่ยหยวนก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะกลับมาเป็นพันธมิตรกับชาวเป่ยหยวนในเวลาอันสั้นได้ ดังนั้นนอกจากการเป็นพันธมิตรกับจวนเยี่ยนอ๋องแล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกป่านนี้หัวหน้าชนเผ่าวาล่าที่ถูกใครบางคนหลอกคงกำลังก่นด่าอยู่ในใจ ตอนนี้ก็เกือบมืดแล้ว คืนนี้เราค้างแรมกันข้างหน้านี้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อหนานกงมั่วเอ่ยขึ้นพลางจ้องมองไปยังเมืองที่เห็นเพียงรางๆตรงเบื้องหน้ารอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของนาง หลิวหันเงยหน้าขึ้นมองตามจากนั้นพลันเอ่ยจวินจู่เมืองที่อยู่เบื้องหน้าคงจะเป็นเมืองอานเซียเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างชายแดนของสีโจวและโยโจวหลังจากไปถึงเมืองอานเซียแล้วก็แสดงว่าได้เข้าสู่อาณาเขตของหนิงอ๋องแล้ว เว่ยจวินมั่วจ้องมองหนานกงมั่วอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพยักหน้าเบาๆเอ่ยก็ดี เมืองอันเซียเป็นเพียงพื้นที่ปกครองพื้นที่หนึ่งเท่านั้นแต่เพราะอยู่ระหว่างชายแดนของสีโจวและโยโจวอีกทั้งยังเป็นเส้นทางเดียวที่สามารถเดินทางจากทิศเหนือของสีโจวไปยังจินหลิงได้ จึงค่อนข้างครึกครื้นเป็นอย่างมากในตอนที่หนานกงมั่วและคนอื่นๆเดินทางไปถึงเป็นเวลาพลบค่ำพอดีถนนตรอกซอกซอยมีผู้คนสัญจรไปมาดูคึกคักและมีชีวิตชีวาทั้งสี่คนที่กำลังเดินอยู่บนถนนดึงดูดสายตาของผู้คนไม่น้อยแม้การแต่งตัวของทั้งสี่จะไม่ได้สะดุดตาแต่อย่างใดทว่ารูปลักษณ์และความสง่างามของทั้งสี่นั้นโดดเด่นกว่าผู้คนทั่วไปเป็นอย่างมาก ผู้ชายทางตอนเหนือมีรูปร่างกำยำล่ำสันและมีนิสัยที่ค่อนข้างผงผางหยาบคาย ส่วนผู้หญิงนั้นรูปร่างสูงเพรียวและมีใบหน้าที่งดงามต้องใจไม่น้อยแต่ทั้งสี่คนนอกจากจะมีลักษณะท่าทางเหมือนคนทางตอนใต้แล้วชายหนุ่มและหญิงสาวที่เดินนำหน้ายังมีใบหน้าหล่อเหลาคมคายและสวยสดงดงามอย่างไร้ซึ่งที่ติ จึงยากที่จะไม่สะดุดตา แต่ถึงอย่างนั้นกลับไม่มีผู้ใดกล้าเข้ามาพูดคุยด้วยแม้แต่คนเดียวไม่ต้องเอ่ยถึงคุณชายเว่ยที่สีหน้าเย็นยะเยือกแม้แต่หลิวหันและซิงเว่ยที่เดินตามหลังก็มีมีดสั้นและกระบี่พกอยู่ที่เอวดูท่าทางแล้วไม่ควรล่วงเกินแม้แต่น้อยไม่ว่าจะหลงไหลในเสน่ห์ที่ต้องตาต้องใจแค่ไหนก็ทำได้เพียงแอบกลืนน้ำลายและเฝ้ามองอยู่ห่างๆเท่านั้น เพราะอย่างไรเสียก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าชีวิตของตนเอง คุณชายฮูหยินพวกข้าได้จองห้องพักที่หอเย่ปินเรียบร้อยแล้วจะเข้าพักตอนนี้เลยหรือไม่เจ้าคะหลิวหันเอ่ยถามขึ้นเสียงเบาแน่นอนว่าองครักษ์ที่นำหน้ามาก่อนได้จองห้องพักในโรงเตี๊ยมไว้ล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนานกงมั่วอมยิ้มพลางชำเลืองมองผู้คนรอบๆที่ต่างก็พากันหลบสายตาเป็นพลวันจึงพยักหน้าพลางเอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มก็ดี แน่นอนว่าโรงเตี๊ยมที่องครักษ์วังจือเซียวเลือกมานั้นย่อมเป็นโรงเตี๊ยมที่ดีที่สุดของเมืองอยู่แล้วถึงแม้หนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วจะไม่ใช่คนที่ลำบากไม่ได้แต่ภายใต้สถานการณ์ที่พอจะจัดหาได้ก็ควรต้องงอพักให้สบายหน่อยจึงจะถูกเมื่อเข้าประตูไปผู้จัดการโรงเตี๊ยมก็รีบเดินเข้ามาต้อนรับด้วยตนเองทันทีแขกทั้งสี่ท่านเชิญด้านในขอรับไม่ทราบว่าท่านทั้งสี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ